ต้องวัดก่อนใช่ไหม
เกือบเต็มเลยฮะอาจารย์ เกือบเต็ม
เกือบไหมเกือบเนาะถือว่าเกือบเนาะขนาดนี้เนาะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าช่างเขาจะ มาเมื่อไหร่อ๋อนี่เขามีไม้วัดให้
น้ำนิดนึง เดี๋ยวนะอาจจะกัน
อันเนี้ยมันมันเก็บเก่ามากจนแบบผมก็ไม่รู้มันมีสะสมปนเปอะไรยังไงบ้าง
นานแล้ว ครับ
มันมีน้ำปนไหม วาย
ครับน้ำอยู่ด้านล่างสุด
อ่าฮะครับผม
แต่มันอาจจะไม่เยอะหรอกนิดเดียว
อ๋ออันนี้เป็นวิธีตรวจคุณภาพเนาะ
นี่น้ำมัน น้ำนิดเดียว
อ่าฮะมันมีน้ำอยู่ก้นถังบ้างใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ
อ่าฮะโอเค
แต่ว่าไม่เป็นไร ถ้าว่าเยอะกว่านี้เราต้องหัก ครับผม
<laughs>
นี้ผมปล่อยไม้สุด
ครับอันนี้
คือระดับเดี๋ยวจะดูระดับน้ำมัน
อ่าฮะ นี่เขาซื้อขายกันนี่มันมีอะไรถ้าเป็นถังนี่เขาเขาให้กันยัง
ถ้าเต็มถังถึงจุคอเนี่ยคือผมสองพันสองห้าสิบ
ครับ อ๋อถ้าเต็มถังเนาะ
ครับ
อืม นี่อยู่สีคิ้วเหรอครับ
ใช่ครับ
วัยรุ่นสีคิ้ว
มามีอยู่แกลลอนหนึ่ง
มาถึง ผมมาข้างนี้ อันนี้คือ รวมน้ำรวมน้ำมัน
ครับผม
รวมน้ำรวมน้ำมันจะอยู่ตรงนี้
ครับ
ครับ
อืม
นี่คือถ้าสองข้อครึ่งจะอยู่ตรงนี้
อืม
ครับ
ครับอ๋อต้องมี
ก็มันจะมีระดับหนึ่งข้อเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
ครับ
ถ้าสองข้อพันห้า
ฮะ
เข้าใจไหมครับ
ครับ
นั่นแหละก็คือเดี๋ยวตรงนี้คือส่วนเดี๋ยวเราตัด เดี๋ยวเราวัดใส่อีกรอบ
ได้เลยครับ
โอเคดีแล้ว ไอ้เพื่อถังเนี่ย
อ่าดูครับเนี่ยเขาใช้ท่อดูดนี่เลย ปึ๊บ ผ่านเครื่อง ปั๊ม ลงถังไป
ครับ ดีนะขึ้นมาทัน <laughs> หมดจะคุยอยู่
ไม่เต็มเหรอ
เต็มครับของผมมันจะเต็มอยู่มันจะนี่อยู่แล้ว
อ๋อเออ
อ่ะ
อันนี้ซื้อไปนี่ไอ้พวกน้ำมันเครื่องเก่านี่เขาเอาไปทำอะไรต่อนัด
ผมเอาไปทำน้ำมันเชื้อเพลิงครับน้ำมันเตาหลอม
อ๋อพวกเตาหลอม
อ่าที่ผมเอาจะเอาไปส่งของอ่าแผนที่พวกทำถนนนะครับ ที่เขาใช้ต้มยางมะตอย
อ่า อ๋อ
ครับ
มันใช้เป็นเชื้อเพลิงเหรอ
จุดไฟครับ
ใช้จุดไฟ
ก็ ร่วมกับเอ่อน้ำมันเตา
อ่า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 
ใช่ครับ ประธานแรงอาจารย์
พุ่งแน่ นะครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ
ครับผม ก็ นี่ก็เป็นรถ เขาก็จะวิ่งรับซื้อในแต่ละพื้นที่เขาก็จะมีของเขาอะเนาะ
ใช่ครับผม
ครับ
ครับผม
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ
พันเก้าสามสิบใช่ไหมอ่าเดี๋ยวทอนครับเดี๋ยวทอนโอเค
ครับผม